ทัศนศึกษาและท่องเที่ยวในพื้นที่กองทัพภาคที่สองระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนับสนุนโดยกองทัพภาคที่สี่ กองทัพภาคที่สอง องค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปัตตานี
คน หนึ่งคนคงไม่ perfect
สวัสดีครับก็วันแรกนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์ทัศนศึกษาจากปัตตานีนะครับทัวร์ไปภาคอีสานทภสองนะครับของกรุ๊ปทัวร์เสื้อเขียวปัตตานีวันนี้รู้สึกว่าทุกคนตื่นเต้นเพื่อที่จะร่วมทริปทัวร์ในวันนี้นะครับระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้นะครับภารกิจแรกวันแรกตะลุยกันต่อนะครับว่าจะมีภารกิจอะไรและก็มีกิจกรรมอะไรเด่นๆให้พวกเราได้ชมกันเราไปลุยไปติดตามกันต่อพร้อมๆกับกรุ๊ปทัวร์เสื้อเขียวปัตตานีไปเลยครับ
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมของเธอขึ้นโชว์
เอาล่ะคุณผู้ชมครับได้เวลามาตามติดภารกิจของกรุ๊ปทัวร์เสื้อเขียวปัตตานีนะครับหลังจากนั่งรถมาไกลนะครับถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนก็อดใจไม่ไหวต้องจอดลงห้องน้ำนะครับและก็รับประทานอาหารเที่ยงกันต่อนะครับสำหรับภารกิจนี้เราไปดูกันต่อนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะทำภารกิจอะไรต่อไปและมีกิจกรรมอะไรดีๆให้เราได้ชมกันเราไปตะลุยกันต่อนะ
ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ
หลังจากที่กรุ๊ปทัวร์นะครับหลับไประหว่างเดินทางช่วงกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับลงที่ศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดของภาคใต้เลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้เลยทีเดียวนั่นก็คือจังหวัดชุมพรนั่นเองครับทุกคนก็แวะที่ศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะครับศูนย์อาหารคุณสาหร่ายนะครับนะครับรู้สึกว่าทุกคนตื่นเต้นและก็ยิ้มกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับจะได้เข้าไปล้างหน้าล้างตาและก็รับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยตามใจที่กรุ๊ปทัวร์ต้องการเลยนะครับคุณสาหร่ายนะครับมีให้คุณได้เลือกทุกอย่างเราไปตะลุยกันต่อนะครับว่าพวกเขาจะไปทำอะไรนะครับและก็ค่อยๆดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยทำภารกิจอะไรลุยกันต่อเลยนะครับ
สุขใดทุกใครจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะคะ ประมาณอีก กี่กิโลอะแม่ดัง ร้อยกว่ากิโลจะถึงโคราช ก็อาจจะไปกินข้าวเที่ยงที่โคราช แล้วก็พี่อารีว่า ตอนเช้าเรากินอะไรก่อนนะคะ
ตอนตอนเช้าเราก็หาอะไรโรยๆไปก่อนตามที่พวกเราทานได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำแบบนั้นเดี๋ยวเราหิ้วท้องไปจนถึงนู่นเดี๋ยวบางคนก็หิวค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เรียบร้อยแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้ก็ลูกทัวร์วันนี้เป็นไงบ้างฮะวันนี้ลูกทัวร์
ลูกลูกทัวร์นี่เรียบร้อยมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าบางคนเมารถหรือเปล่า เรียบร้อยมาก ก็โอเค เดินเดินทางครั้งนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะ แต่ว่าถึงถึงยังไงการเดินทางก็ โอเคถึงจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรนะคะ ก็ยังโอเคเหมือนเดิมค่ะ
โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมง
<coughs> หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับกรุ๊ปทัวร์เราก็มุ่งหน้ากันต่อนะครับสำหรับทริปนี้มุ่งหน้าไปที่โคราชนะครับก็อีกร้อยกิโลกว่าๆนะครับเราก็จะถึงที่โคราชเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับเราไป ชมนะครับว่ามีทิวทัศน์สวยๆงามๆนะครับแล้วก็มีรถราแล่นไปแล่นมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะมุ่งไปที่โคราชและก็เข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเรามุ่งหน้าไปกันต่อนะครับเพื่อจุดปลายทางแรกที่เราจะไปนั่นคือโคราชนั่นเองครับไปกันต่อเลยดีกว่าครับ
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
และแล้วก็ถึงสักทีนะครับสำหรับเมืองโคราชนะครับสวยงามจริงๆนะครับสำหรับตัวเมืองโคราชยิ่งใหญ่และก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์ของโคราชนะครับมีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับมาท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างชาตินะครับได้มาสัมผัสที่เมืองโคราชนะครับใครมาที่เมืองโคราชไม่มาเที่ยวที่นี่ที่ตัวเมืองที่นี่นะครับถือว่ามาไม่ถึงโคราชอย่างแน่นอนเลยนะครับโอ้โหถือได้ว่าเป็น Unseen Thailand ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับโคราชใหญ่จริงๆเลยนะครับเอาล่ะนะครับเราไปชมวิวทิวทัศน์รอบเมืองโคราชเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปถึงกอรมนภาคสองนะครับเพื่อถึงที่พักของกรุ๊ปทัวร์ องค์กรเสื้อเขียวปัตตานีนะครับเราไปชม กันต่อ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจาก
เป็นไงบ้างครับกรุ๊ปทัวร์เหน็ดเหนื่อยกับการขึ้นรถนั่งรถทัวร์มาตั้งไกลนะครับถึงแล้วนะครับจุดปลายทางจุดมุ่งหมายของเราสำหรับกอรมนภาคสองค่ายสุรนารีนะครับนี่คือที่พักที่แรกนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์ของเราในวันนี้นะครับกอรมนภาคสองนะครับค่ายสุรนารีนี่ก็คือเป็น ที่พักของกรุ๊ปทัวร์ในวันนี้นะครับเอาล่ะทุกคนเตรียมตัวอะไรก็เตรียมใจเตรียมสัมภาระขนย้ายสัมภาระลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ที่พักในค่ำคืนนี้และก็ทำภารกิจไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่กำลังรอต้อนรับพวกเราจากจังหวัดปัตตานี เดี๋ยวนี้เลยนะครับ แม่กอรมนภาคสอง ค่ายสุรนารีนะครับใหญ่จริงๆ สำหรับทิวทัศน์ก็สวยเหมาะสำหรับที่พักของกรุ๊ปทัวร์ในค่ำคืนนี้นะครับเราไปตะลุยกันต่อนะครับเพื่อเตรียมสัมภาระให้เสร็จสิ้นเพื่อที่จะทำภารกิจกิจกรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการต้อนรับงานต้อนรับของมวลชนเสื้อเขียวปัตตานีในค่ำคืนนี้และก็ในวันนี้ด้วยกันครับ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ
เอาเลยนะครับหลังจากที่กรุ๊ปทัวร์ทุกคนนะครับลงที่พักและก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมต้อนรับของผู้หลักผู้ใหญ่ที่สโมสรร่วมเริงชัยนะครับวันนี้เนี่ยใครบ้างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนบ้างที่จะมาร่วมต้อนรับพวกเรากรุ๊ปทัวร์จากจังหวัดปัตตานีในวันนี้นะครับไปเลยนะครับ
จะคอยแท้แค่ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเนื้อล่อง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์ทุกๆท่านจะต้องไปทัศนศึกษาสภาพแวดล้อมประเพณีที่ปราสาทหินพิมายปราสาทหินพิมายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อชาวต่างประเทศชาวต่างชาติรวมไปถึงพวกเราทั่วประเทศนะครับจะต้องมาเที่ยวและก็มาชมที่ปราสาทหินพิมายนะครับมามาดูประวัติความเป็นมานะครับของปราสาทหินพิมายรวมไปถึงทุกๆท่านนะครับตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฟังนะครับสำหรับมัคคุเทศก์ที่กำลังบรรยายความเป็นมาของปราสาทหินพิมายนะครับอย่างตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับเราไปตลอนทัวร์นะครับเราไปดูทุกซอกทุกมุมนะครับของปราสาทหินพิมายว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและก็มีประวัติยาวนานมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปร่วมรับฟังคำบรรยายจากมัคคุเทศก์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับครุปทัวร์ของจังหวัดปัตตานีโอ้โหนี่คือสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเลยนะครับสำหรับปราสาทหินพิมายนะครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กบอร์ดแอบแทงโกพี่ก็จะโทรให้หน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลงหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย
อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะครับกรุ๊ปทัวร์ทุกๆท่านตอนนี้หลังจากที่ทุกท่านได้รับประทานอาหารเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์วันนี้นะครับได้เวลาแล้วล่ะนะครับทุกๆท่านทุกๆคนที่จะมุ่งหน้าเดินทางไปกับเรากันต่อนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์ในวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายปลายทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับเพื่อที่จะไปทัศนศึกษาดูงานที่เชียงคานนะครับและก็ที่ภูเรือนะครับพร้อมมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดทหารบกจังหวัดเลยนะครับมุ่งหน้าไปกับเราพร้อมๆกันเลยนะครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นสู่มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรให้หน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือ
หลังจากเดินทางมาตั้งไกลนะครับถึงแล้วนะครับผมที่จังหวัดทหารบกจังหวัดเลยนะครับนะครับตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เตรียมการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโอ้โหอบอุ่นจริงๆเลยนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ร่วมต้อนรับสำหรับผู้มาเยือนจากจังหวัดปัตตานีคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับถึงสักทีเก็บข้าวของเข้าที่พักพร้อมที่จะลุยกันต่อที่เชียงคานนะครับผม แม่นะครับหลังจากที่รับประทานอาหารว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ตั้งใจมากกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาวิธีการนะครับวิธีการในเรื่องของการปลูกผักไร้ดินนะครับแม่ เหมาะกับกลุ่มเสื้อเขียวองค์กรพระประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปัตตานีเลยจริงๆนะครับแม่แต่ละคนเนี่ยขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะค้นคว้าเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปปรับใช้ในพื้นที่ในศูนย์แต่ละตำบลแต่ละอำเภอของพื้นที่รับผิดชอบต่อไปนะครับครับตอนนี้เยี่ยมจริงๆเลยนะครับสำหรับกรุ๊ปเสื้อเขียวปัตตานีของเราในวันนี้นะครับ
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูเธอมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะสุขใดทุกใครจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่า
ฮัลโหล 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 ปูนปูนได้เวลาแล้วนะครับกรุ๊ปทัวร์ทุกๆท่าน ตอนนี้ได้เวลาขึ้นรถเพื่อจะไปทัศนศึกษาที่เชียงคานนะครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ เชียงคานทาวน์นะครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ในส่วนของรูปทรงต่างๆนะครับของสถาปัตยกรรมนะครับบ้านรวมไปถึงร้านค้าต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่จะคงไว้รูปทรงสมัยก่อนนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานของเราได้ชมและก็ได้ไปท่องเที่ยวกันที่เชียงคานนะครับที่เชียงคานทาวน์นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดมีช่องทีวีหลายๆช่องเลยทีเดียวนะครับมาอัดรายการที่นี่เพื่อที่จะเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวให้กับผู้ชมทั่วประเทศได้ชมกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาท่องเที่ยวได้มาช็อปได้มาซื้อได้มาเดินเล่นได้มาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆกับริมแม่น้ำที่สวยงามนะครับที่นี่เชียงคานนะครับที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่อนุรักษ์ความเป็นสมัยก่อนนะครับและก็คงเดิมไว้เพื่อที่จะให้ย้อนยุคให้คงอยู่กับเชียงคานตลอดไปนะครับอ่ะเรามาตะลุยกันต่อเลยนะครับว่าที่นี่มีอะไรดีๆจะมาเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับและก็ที่นี่มีอะไรดีๆอีกเยอะนะครับที่จะเซอร์ไพรส์จะให้ผู้ชมได้ชมกันมาพร้อมๆกันเลยนะครับที่นี่เชียงคานทาวน์นะครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรม
สนับสนุนกรุ๊ปการท่องเที่ยวทัศนศึกษาโดย
ก็จะโทรให้นาทุกวันมีแค่ถามส่งเมลให้ฉันแบบแชทกันส่วนตัวสองคน
กองทัพภาคที่สอง กองทัพภาคที่สี่ องค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปัตตานี
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แค่ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะสุขใดทุกใครจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน